สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
มาเป็นรอบแรก on tour รอบแรกเนี่ยครับเอาผลงานใหม่มาเนี่ย คนจะได้บ่ต่ำกว่าสนามละ สี่พัน ถึง ห้าพัน คนขึ้นไป สี่พัน ถึงห้าครับอ่า สี่พัน ถึง ห้าพัน คนขึ้นไป แต่รอบนี้นะครับแต่ปีนี้ สองพัน สองพันห้า สามพัน อยู่ประมาณนี้นะครับวันที่อยู่ตะวันนาก็ สามพันห้าร้อย คนวันที่อยู่กินซ่าก็ สองพันแปดร้อย คน วันที่อยู่บางพลีก็ สองพันหนึ่งร้อย อันนี้ผมเอาตัวเลขจริงนะ บ่เป็นตัวเลขอ้างเลยพี่น้อง ต้องใส่วิจารณญาณด้วยครับการสื่อการเสพโซเชียล อันนี้บ่เป็นการเรียกลูกค้าหรือเรียกกระแสเด้เพราะว่าผมผมอยากอายคันมันบ่เป็นความจริงคันพี่ห้องหูที่หลังแม่นบ่ล่ะ คันพี่น้องหูที่หลังมันมันก็สิอยากอายน้ำคนผมก็สิบ่เว้าแบบนั้นนะครับผมเห็นแต่เขาเจ้าว่าวิกแตกของผมก็บ่เคยเจอจักเทื่อเป็นหมอลำมายี่สิบกว่าปีแล้ว วิกบ่เคยแตกจักเทื่อบ่เคยเห็น มีแต่มีแต่เต็มวิกนี่เคยเห็นอยู่แต่ว่าวิกแตกนี่ก็ยังบ่ทันได้ปรากฏมันก็เป็นเพียงคำเว้าซื่อๆแล้วผมก็คิดว่ามันบ่มีดอก วิกทะลุออกเออแตกพังออกจังซี่บ่เคยเห็นครับมันเป็นคำแบบว่า อุปมาหรือคำที่แบบ เรียกกระแสหรือคำที่เป็นแบบว่าอ่าเป็นคำ เอิ้นกันแบบ ให้รู้สึกตื่นเต้นประมาณนี้นะครับแต่วงอื่นบ่รู้อาจสิมีก็ได้แต่ว่าของของผมบ่เคยมีคำว่าวิกแตกแต่ผมก็จะบอกความจริง อ่าถ้าปีก่อนๆนี่นะครับเอาผลงานใหม่ๆมาจังเสียมาไฟแรกเขาเอิ้นว่าหัวน้ำเนาะเหมือนภาษาบ้านๆเฮา มาหัวน้ำก็สิได้สนามละ สี่พัน ห้าพัน คนวันหยุดจังซี่ก็สิได้ เจ็ดแปดพัน คนก็เคยได้มาอยู่ใจเกินร้อยอ่ะเคยเก็บบัตรได้ฮอด เก้าพัน กว่าคนก็เคยมีมาแล้ว วัดผาสุการามปีนั้นนะครับ เก้าพัน กว่าคนก็เคยมีมาแล้วแล้วก็เคยเปิดฤดูกาล ปีใดก็ฮือ เปิดฤดูกาลปีใดก็นิ่งที่คนหลายๆไหมที่แทงน้ำเขาแตกไหมลูก เออ ปีก่อนเป็นบ่ปีหกสี่เป็นบ่ ปีหกสี่เออปีหกสี่ปีหกสี่พี่น้องตั้งแต่ปีหกสี่นะครับ ตอนนั้นอยู่บ้านพักใจเกินร้อยคนประมาณแปดเก้าพันคนนี่แหละ เพราะว่าเก็บบัตรละร้อยเก็บบัตรละร้อยได้เงินเก้าแสนกว่าบาทจำได้อยู่ตอนนั้นนะครับ เออนั่นแหละหลายสุดแต่ว่า แต่ละปีมากรุงเทพช่วงแรกสิก็สิหลายคน ประมาณสี่ห้าพันคน จังหมอชิดสองเสียขันมาไฟแรก คนสิแน่นแน่นจนเบียดจนบ่มีหม่องเขาวันนี้พี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ก็เต็มแต่ว่าบ่แน่น อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามันก็หลายปัจจัยครับหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจสองคือความอิ่มโตเพราะว่าหมอลำเดี๋ยวนี้มันก็สามารถแสดงได้ปกติแม่นบ่ครับมันบ่คือช่วงนั้นสามคือหมอลำลงมาหลายนะครับสามคือหมอลำลงมาหลาย สมัยตะกี้หมอลำนี่มากรุงเทพเนี่ยมาแค่สองรอบเท่านั้นก็คือช่วงวันพอกับวันแรงงานมารอบละหามือโดยเฉพาะใจเกินร้อยของเฮาก็สิมาปีละสองรอบเพราะหยังครับก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างอีกเพราะมากรุงเทพหรือมาปริมณฑลมาในเมืองหรืองานปิดวีกันเสีย เออปีข่อยเจซี่สวัสดีครับ มันลำบากเฮาบ่ลำบากดอกครับลูกน้องลำบาก ลูกน้องลำบากมองสิรับสินอนมองสิไปสิมาทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนเข้าห้องน้ำก็เป็นค่าใช้จ่ายผมก็เลยบ่ค่อยรับงาน on tour เพราะว่าผมว่ามันมันบ่แม่นพื้นที่เฮาเอาอีหลากินข้าวอิ่มแล้วบ่ลูก มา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 โอ้ยมื้อนี้ลูกสาวกลับมานำผู้จ้าก่อนครับสวัสดีจ้าก่อนนี่นี่นี่ไงนี่ไงครับจ้า เอ่อ นี่ล่ะเป็นหยังเหตุผลหยังผมจังบ่ค่อยรับงานกรุงเทพจังพระเอกนางเอกเพิ่นก็โอเคเพิ่นมีคน support เนาะแต่ว่ามันก็ยังมีหลายๆคนนะฮะ คอนวอยแดนเซอร์คนที่ เอ่อคนที่อยู่นอกสายตาเอาอันนี้ก็คือเอาตามความเป็นจริงเนาะก็สิลำบากนะครับแล้วกับผมกับปีนี้ใครแน่มีรถแอร์มือใดบ่มีหม่องนอนผมก็สตาร์ท late ไปอยู่แต่ว่าถ้าสตาร์ททั้งวันทั้งคืนเป็นไปไม่ได้หนึ่งเครื่องรถจะพังสองน้ำมันมันเกินงบ เพราะว่าเพิ่นจ้างมาเพิ่นก็บ่ได้จ้างเพิ่นก็บ่ได้จ้างราคาอันนั้นเนาะจ้างราคาเหมาว่าแต่ละปีให้คิวเพิ่นหาคิวต่อกันจังซี่ก็คิดราคาเหมาให้เพิ่นมันก็บ่เหลือ มันเป็นไปบ่ได้ที่ทำงานแล้วมันบ่เหลือเออมันขาดทุนมันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นสัจธรรมอยู่แล้วว่าเฮาเฮ็ดเฮาก็ต้องมาประเมินรายรับรายจ่าย แล้วก็การทำงานเนี่ยลูกน้องผมสิบอกอยู่เสมอว่า มันต้องลำบาก มันต้องลำบาก การทำงานมันบ่มีคำว่าสบายเด้พี่น้องมันต้องยอมลำบากบ้างแต่แต่สมัยตะกี้ มาล่ำนี่สิบอกให้ฟังมากรุงเทพนี่แก่นนครถึงศิลป์มาอยู่เป็นเดือนไปนอนอยู่ไสเพิ่นก็ไล่หนี ห้องน้ำขนาดห้องน้ำเขาเจ้าให้บริการเสียเงินหยอดเหรียญนี่ เอียแดงก็กำลังสิเว้าความนี่ สมัยเฮามาเดินสายกับแก่นนครนั่นแหม ห้องน้ำขนาดห้องน้ำตลาดที่เขาเจ้าเก็บห้าบาทเพิ่นยังขึ้นป้ายไว้ว่าหมอลำห้ามเข้าเนาะ คิดเบิ่งว่าคนสมัยตะกี้สิ สิรังเกียจหมอลำปานไหนพี่น้อง อันสมัยนี้เนี่ยมันบ่ได้มีความลำบากจากเม็ดที่ผมว่าคันเปรียบเทียบไปตั้งแต่กี้ ตะกี้นี่ไปนอนน้ำตลาดน้ำ เอ่อหน้าร้านเขาเจ้าคือคือมามาเล่นในกรุงเทพเนี่ยมันสิเลิกแค่ตีสองตีสามเนาะสมัยนี้ตีเที่ยงคืนตีหนึ่งตะกี้เนี่ยได้ตีสองอยู่ นะครับ เล่นเลิกแล้วอาบน้ำอาบท่าก็ต้องหากระคูไปล่องไปอาบเด้เพราะว่าย่ำขึ้นมันหาน้ำอาบบ่ได้ฉะนั้นคือจังย่ำเวลาซ้ำเนี่ยสมมุติสิไปล่ำตะกี้มันสิมีสนามสี่แยกคลองตันเนาะก็ไปเข้าห้องน้ำเพิ่นแล้วก็เอาน้ำใส่กระกระคูไว้เอาน้ำใส่กระคูแล้วเอาฝาปิดไว้ใต้ท้องรถบัสล่ำแล้วแล้วเที่ยงคืนตีหนึ่งก็เอาน้ำในคูเดียวนั่นแหละมาอาบ เอออาบให้มันแล้วในคูเดียวนั่นเทิงแปรงฟันเทิงล้างหน้าเทิงสัมปปีนี่คือ ให้แล้วภายในคูเดียว กระสันบ่มีน้ำอาบมันบ่ได้มีค่านิยมว่าต้องไปพักโรงแรมต้องเอารถส่วนโตมาหรือต้องมีแฟนเพลงมาหับมาหยังบ่มีแต่กี้บ่มี เบิดหมาก็สิแม่นพี่น้องคนหูจักกันอยู่บ้านเพิ่นมาเฮ็ดงานกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเพิ่นพาไปอาบน้ำจังซี่แต่กี้ก็ย่างพายกับคูล้ำอยู่ใต้สะพานแขวนสะพานพระรามเก้านี่เนาะมันก็สิเป็นชุมชนแออัดที่เป็นเขาเอิ้นว่าสลัมแม่นบ่ที่ข้างล่างมันเป็นน้ำนะ ย่างหิวกับคู่น้ำก้นกันแล้วหางเคียงพระเอกนางเอก พระเอกนางเอกระดับใดก็ตามใส่ชีวิตอยู่แบบนี้แต่กี้เด้ ย่างน้ำก้นกันไปก็ไปหยอดอ่าไปขออาบน้ำอยู่ในชุมชนแออัดอ่ะเทละสิบบาท จังได้อาบมันมันบ่คือเดี๋ยวนี้ อ่าบัดบัดที่นี่ในในในยุคเนี่ยมีรถแอร์หรือมีอันนั้นอันนี้แต่ ในความเป็น บริบทของงานเฮาของอาชีพเฮาเนี่ยมันบ่ได้อยู่กับที่มันสิหาความสะดวกมันเป็นไปบ่ได้ นะครับผมก็เห็นข้าเจ้าโวดวงนั้นวงนี้เกี่ยวกับโอ้ครับครับครับเกี่ยวกับความลำบากแล้วแม่โอ้ยมันบ่ได้ลำบากจังเม็ดเลยได้สมัยสวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้า
สวัสดีจ้าก่อนนี่แม่
พูดไหม
นี่แม่ลูกนี่แม่ จ้าก่อน
ไหนไหนเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไลฟ์สดสดอะไรนะ
ไลฟ์สด อาร์ตอยู่ใส่อาร์ต อาร์ตอยู่ใส่ พ่อกำลังสิเบาห่อนใส่แล้ว อ่าผมก็เลยมาบอกให้พี่น้องฟังนี่แหละว่าอันนี้คือการ on tour ทำไมใจเกินร้อยไม่ค่อยรับมาที่กรุงเทพ มันเวลากับเขียวขอดกันกับเฝ้าเหรียญมีแต่เขียวเตยเขียวยั้งกันเอ่อนักดนตรีเพิ่นก็ เอ่อแต่ว่ากับมาแน่พ่อให้พี่หายขึ้นฮอดพี่น้องนะหมอลำก็อยากเอาผลงานมาให้พี่น้องเบิ่งคือกันบางคนก็มาเหตุการณ์เฮ็ดงานอยู่ทางไทยก็บ่ค่อยได้ขึ้นเมื่อบ้านเฮาเนาะนอกจากเทศกาลจังซี่ก็เอาพาลูกน้องมา กับพระประแดงเพื่อโปรโมชั่นมันก็ซอยห้องแต่ปีแรกพุ่นละครับปีละยี่สิบ คิวประมาณนี้นะฮะ ตะกี้ผมมันห้างล่ำน้ำโรงหนังดอกตะกี้ตั้งห้านใส่ในโรงหนังเลยเด้ ตั้งห้านใส่ในโรงหนังเล่นทีละสองรอบรอบบ่ายกับรอบค่ำ ยามสิล่ำ ยามแรงกับล่ำล่ำตะกี้มันบัตรบ่แพงเนาะบัตรหกสิบบาท พูดได้ดีมากของลูกน้องแม่นครับก็เลยเออไปอีสานบ้านเฮาโอ้โอ้ ไปอีสานบ้านเฮากับมันก็เป็นพื้นที่ของเฮาแต่ว่ามากับมาแน่มาพ่อให้พี่น้องได้หายขึ้นฮอดพ่อได้เห็นหน้าพี่หน้าน้องแต่ว่ามาแล้วก็อันให้สมความขึ้นฮอดคิดถึงกันในเด้อมาให้กำลังใจแน่โดยเฉพาะมื้อนี้อยู่พัทยานี่แหละนะครับขึ้นขึ้นสุดท้ายสำหรับรอบแรกแล้วหุ่นเดือนธันวามกราคมสิได้มาหาพี่น้องอีก นะครับก็สิขึ้นเมื่อเอาบุญกฐินช่วงนี้ก็คิวงานอีสานกับย่าผมก็บอกผู้จัดการนี่ดอกว่าเฮาเน้นรับงานเจ้าภาพทั้งทั้งต่างจังหวัดก่อนเด้อตามงานบุญงานประเภทนี้ กรุงเทพเขาก็เอาพ่อหอมปากหอมคอพ่อให้พี่น้องได้เห็นพ่อให้พี่น้องบ่ลืมผลงานนะครับ คอนวอยจังซี่ก็เที่ยงคืนก็เลิกแล้ว สมมุติว่า อ่าเฮาเริ่มเล่นหกโมงแลงเนาะคือจังมื้อนี้เริ่มเล่นทุ่มนึงแม่นบ่ เที่ยงคืนนี่ก็ต้องปลุกกันขึ้นมาเก็บของแล้วได้บัดนี้คอนวอยบ่ได้หลับบ่ได้นอนอ่าบ่บ่นอนบ่เป็นเวลาคันอยู่บ้านเฮานี่มันลำสอดแจ้งแม่นบ่คอนวอยเฮ็ดงานแล้วห้าโมงแลงหกโมงแลงเขาเจ้าก็อาบน้ำนอนนอนยาว ตีห้าหกโมงเช้าเพิ่นจังค่อยตื่นคนขับรถกับคอนวอย นะครับเพิ่นก็ได้นอนเต็มอิ่มแล้วก็เดินทางต่ออ่า ฮอดสอดแจ้งมาคอนวอยลุกขึ้นมาทำงานหมอลำนอนบัดนี้เปลี่ยนกัน หมอลำนอนยามเว้นคอนวอยนอนยามคืนแต่ว่าขันมากรุงเทพจังซี่มันก็เกี่ยวขอดกันเพราะว่าเวลามันจำกัด นะครับ พี่น้องแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยบอกเพิ่นสนับสนุนไลฟ์สดของแม่จ๋าแน่อีแม่เฮ็ดไลฟ์สดเก้าสิบเก้าบาทสามมื้อวงอรดีแบนด์เฮ็ดเป็นครั้งแรกเลยตอนนี้อยู่ในกลุ่ม ตอนนี้อยู่ในกลุ่มเท่าใดแล้วบู เอ่อกำลังเข้ากลุ่มไหลโลๆเรื่อยๆเอาคือบ่มีผู้เข้ากลุ่มพี่น้อง กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับตอนนี้ผมรออนุมัติอยู่นี่ กดลิงก์ที่ปักผมปักหมุดด้านล่างนะไม่มีไม่มีคำขอเป็นสมาชิกเลย นะครับ พี่น้องเฝ้าเขาเด้อเป็นไลฟ์แรกของงานวงอรดีแบนด์ที่ทำไลฟ์นะครับเก้าสิบเก้าบาทดูได้สามวัน ก็คือวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ อ่าสิบสี่ สิบห้า สิบหกไหมครับ มือนี้มืออื่นแล้วกับมือฮื้อ เอาเอาโอ้โอ้เอาเอาโอ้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  อาจารย์อันนี้ก็ให้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็ให้ทีลูกโอ้โอ้ย่านกันได้ลื่น ย่านกันได้ลื่นเนาะลูกเนาะเอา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  เอาเอาย่านกันได้ลื่นไปไป
โอ้ย
ครับ อันนี้บอกบอกผมเก่าให้พี่น้องฟังครับผม
ง่วงนอน
ผมก็อยู่วงเฮาก็บ่ค่อยมีคนโพดลำบากดอกเพราะว่าคันมีคนโพดว่าลำบากนี่ผมสิเซิ้นออก <laughs> คันมีคนโพดลำบากลำบากนี่ผมสิเอิ้นมากันปะทัศนคติแต่ว่าใครแน่วงเฮาบ่มีเพราะว่าเบาผมทำความเข้าใจตั้งแต่ที่แรกแล้ว มามันก็ต้องลำบากธรรมดาล่ะมันก็มีมือหมานมือบ่หมานมือมืออ่าคือคือลูกน้องน่ะได้ตายโตอยู่แล้ววงเนี่ยจ่ายเต็ม จ่ายเต็มได้ยังไงได้เล่นบ่ได้เล่นตั้งเวทีขึ้นแต่งหน้าคิ้วโค้งโค้งลงนี่จังได๋ข่อยก็จ่ายเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอ่าบางมือมันอาจสิได้ใส่จ่ายหลายบางมืออาจสิได้ใส่จ่ายหน่อยจังมาในเมืองในหน้าจังซี่ก็อาจสิได้ใส่จ่ายหลายก็ถือว่า อ่า เฮาก็จำเป็นเฮาสิคิดว่ามันสิได้เหลือเหลือหลาย ทุกมือมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะแม่นบ่เฮาเลือกบ่ได้อยู่แล้วเฮาต้องรับผิดชอบร่วมกันหัวหน้ารับงานไปไสก็ตามแต่ เป็นคำมั่นสัญญาสัจจะต่อกันแล้วตั้งแต่ลงทะเบียนว่าสิมาซ้อมน้ำกันตั้งแต่ตำยิดพุ่นน่ะ ก็ต้องบอกว่าหัวหน้ารับงานไสก็ต้องไปเด้อสิเลือกว่างานไกลงานไกลบ่ได้ คันคันสิคิดว่าสิมาเลือกว่างานไกลงานไกลเลือกความสบายนี่ต้องสั่งใจเจ้าของเบิ่งคักๆคันอยู่ตามที่หัวหน้าเว้าให้ฟังบ่ได้เฮาก็บ่ต้องอยู่คันเฮาอยู่ได้ไปเป็นคือจังอ้ายเว้าให้ฟังแล้วว่ามันสิดำเนินไปจังไดนี่กะเฮาก็อยู่นำกันเฮาก็ซ้อมนำกัน คันเพราะว่าผมเวลาผมเว้าผมเว้าให้ฟังเหมือนอยู่แล้วคันสมมุติว่าเฮาอยู่บ่ได้เฮาก็อย่ามาเสียเวลาซ้อม เมื่อวานนี่ก็เซิ้นออกไปคนนึงอยู่เพราะว่าเราขาดดูเราด่าดู ล่าดูหลายก็โอ้ยเฮาก็จักสิมาไล่เงินให้จังไดเนาะเฮาก็อยากอาย <laughs> ก็เลยว่าเอาเอิ้นผมเอิ้นมาถามอยู่ดิเอิ้นถามสองเทื่อเอาหนูเป็นหยังคือล่าดูแท้นั่งก็เหตุผลว่านั่งเมื่อยนั่งอันนั้นอันนี้คือมันมีแต่คำมาเมื่อยคำมาเมื่อยหลายคำกับเมื่อยสองคำกับเมื่อยผมก็เลยว่าเอาสี่สละ อ้ายเกรงใจโตไหม่ล่ะอ้ายยันอ้ายได้ยินโตมีแต่ว่าเมื่อยเมื่อยอ้ายก็ลำบากใจบ่อยากให้คนมาเมื่อยมาลาบ่อยากได้ยินความนี่กะสั่นอีหล่าก็พักผ่อนตามสบายเด้อผมเลยวางสี่ก็เลยให้เมื่อมื้อวานผู้นึง บ่ส่งค่ารถพร้อมแต่ว่าบ่หักหนีมันมันเบิกเบิกเงินอยู่ติดลบอยู่ สองพัน นี่ล่ะก็ถือว่าทำบุญทำทานไปบ่เป็นหยังเฮาหาได้หลายกว่านี้อยู่ต่อไปภายภาคหน้า เว้าให้พี่น้องฟังมันหลายอย่างหลายขันหลายตอนอีหลีได้หมอลำน่ะคันบ่ทราบซึ่งอีหลีมันเว้าอีหยังไปบ่ได้ผมนี่สิเป็นคนรับปากคนยากแล้วก็สิเป็นคนบ่ค่อยเว้าอีหยังที่มัน อ่าที่มันบ่ บ่บ่สามารถเป็นไปได้ หรือสิบ่เว้าอีหยังก่อน ถ้ามัน ยังบ่ทันได้เกิดขึ้น กับลูกน้องผมเคยเป็นแล้วเคยรับปากง่ายๆเคยเว้าโดยที่ อ่าเคย เคยคุยเคยโอ้อวดในมุมที่ว่าโอ้อยากเรียกลูกค้าอยากแต่สุดท้ายมันก็มาเข้าเจ้าของคือเก่า มันอยู่กับความจริงเว้าตรงไปตรงมานี่ดีที่สุดลูกน้องผมก็เว้าตรงไปตรงมาเด้ มาอยู่น้ำอายมันจะเป็นจังซี่เด้อล่ะวงเฮาเปิงธรรมเนียมประเพณีเฮาดูแลกันจังซี่ค่าตัวให้เท่านี้ เฮาไปกันจังซี่เด้อ กินจังใดอยู่จังใดก็เว้าให้เขาฟังตั้งแต่มื้อเขาอยากมา หนูสิอยู่ได้บ่คันอ้ายเว้าให้ฟังแล้วคันอยู่ได้เฮาก็เอาซ้อม คันอยู่บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าคันคิดว่าสิซ้อมสิตกลงว่าสิอยู่แล้วขออ้ายขอให้อยู่ ให้มันมุมปีกับพ่อ ฮอดปีหน้าปีในคันอยู่ได้ต่อก็จังต่อถ้าอยู่บ่ได้ก็จังลงอย่าลงกลางปีผมสิบอกแค่นี้ล่ะบอกลูกน้องนะครับหรือคันสุดวิสัยอีหลีก็ให้มาบอก แนว คันแม่นคันแม่นคนคันเว้าก็สิว่างมง่ายเนาะแต่ว่ามันวิถีของเฮา วิถีของ หมอลำนี่เฮาอยู่โดยความเคารพนับถือมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีครูมีค่าย มีครูมีอ้อครูนี่คือหยังค่ายอ้อค่ายนี่คือ เครื่องสักการะบูชา อ้อนี่คือคาถาครูนี่คือผู้มีพระคุณ ครูนี่บ่แม่นว่าโอ้พ่อใหญ่อันนี้ตีสอนนี่พ่อใหญ่นี่เป็นครูบ่แม่น บ่แม่นเสียทีเดียวนะฮะบ่บ่ได้ปักหลักว่าผู้นี้คือครูบ่ได้ปักหลักว่าพ่อระเบียบคือครูบ่ได้บ่ได้โฟกัสแค่ว่าพ่อสมจิตคือครูพ่อใหญ่คือครูเด้ครูหมายถึงครูผู้เริ่มต้นของคำว่าหมอลำพุ่น อืม แต่ว่าก็บ่แม่นแค่อาชีพหมอลำดอกพี่น้องอาชีพอื่นๆก็ตามนะครับเฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพเจ้าของ ต้องมีน้ำอดน้ำทนต้องยืนหยัดจนกว่าจะสำเร็จ ขอจับมือบ่อยในเด้อ มื้อนี้สิบูไปให้ได้ครับผม คนที่จะคนเนี่ยคันอยากมีคุณค่าเนี่ย ต้องรู้จักการทำงานมันสุดท้ายแล้ว เขาก็สิบอกว่าโอ้ยสิไปบืนอีหยังกระดอกกระเดียตายไปเอาหยังไปนำบ่ได้แต่คนเฮาเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์แล้วเฮาต้องรู้จักเฮ็ดรู้จักทำเฮาต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเองโดยการทำงานแบบมีคุณภาพเพื่อชีวิตเฮาสิได้มีคุณภาพเฮาต้องรู้จักการเฮ็ดการทำการสร้าง สร้างแบบใดยังสิดีก็คือสร้างแบบมีคุณภาพล่ะคนเฮาใหญ่มานี่มันสิฮู้จักมันเรียนรู้มามันฮู้อยู่ดอกคนระดับอายุ สิบแปด สิบเก้าปีนี่คือฮู้แล้วล่ะว่า อันใดดีอันใดบ่ดีอันใดสิ ถูกต้องอันใดบ่ถูกต้องมันฮู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว มันบ่หาแต่สาธยายยากดอกแม่น ผมนี่สิเป็นคนบ่ได้เว้าลำไรเลยคันเว้าถึงเรื่องงานนี่คือผมมีหยังผมสิเว้าไป แกล้งๆแปลนๆเว้าให้ฟังหมด ว่ามันต้องเป็นจังซี่จังซี่จังซี่อันใดได้ก็คือได้อันใดบ่ได้ผมก็สิบอกว่าบ่ได้ มันก็ต้องไปแบบพอดีพอดีทุกๆกรรมทุกๆฝ่าย จังมาเฮ็ดงานจังซี่มันก็มีแหน่มื้อยากมื้อง่ายมื้อสำบายแม่นบ่ซะ คันเฮาอยู่ซื่อๆบ่อยากเฮ็ดหยังก็ก็ซ้ำว่าเกิดมาไร้ค่านอนรอความตายซื่อๆ ก็บ่มีประโยชน์ นี่แล้ว ก็รอแค่แลพอวอแพ่แว่ขึ้นมามาใส่สุดเพชรก็มีคนฮักคนหอม คือจัง กาฟิวคือจังน้องแพรว่าคือจัง นี่แล้วหาลางคนก็สิว่า โอ้อันมาที่แรกคือเหือคือเหือมันแท้คือเอามาโปรโมทโปรหยัง เอาอันนั้นก็อย่าลืมไหมล่ะก็ขอก็แจ้งเกิดในแล้วเด้ก็ได้เกิดแล้วก็มีคนหูจักแล้วบัดนี้เจ้าของก็ไปต่อยอดเอา นะฮะเพราะว่าคือคนใหม่เข้ามาเนี่ยเขาก็สนับสนุนนะครับเขาก็สนับสนุนเขาก็ให้โอกาส นะแต่ว่าต่อไปนี่ก็ต้อง ดูแลตัวเองพร้อม นะฮะมันบ่แม่นว่าสิให้เฮาประคบประหงมแต่ว่าก็อย่าหลงทางไผก็ได้ แต่ก็อย่าหลงอย่าหลงทางเฮาก็ เบิ่งเอาประเมินเอา ว่าอันใดมันสิถูกสิควร บ่แม่นว่าผมบ่หัวซาเด้บางเทื่อบ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้เฮ็ดคลิปกับผู้นั้นผู้นี้อย่าคิด ผมแนมสอดหมด แนมไปแต่พี่เห็นหมดมันสิหลีเฮ็ดหยังอยู่ไสก็สั่ง คันบ่แน่จริงบ่มาเป็นหัวหน้าคนอ่านใจคนออกพอสมควรอยู่ อ้าปากออกเห็นเรียกไก่โลดอยู่ที่ว่าข่อยสิเว้าหรือบ่เว้า